สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูน้องวัว ช่วงที่กำลังโรควัวระบาดเยอะ เขาจะเล่นกล้องกับเราด้วยไหม <laughs> ดูเจ้าตัวเล็ก อย่า เจ้าหน้าดุ เล่นด้วยเล่นด้วย อยากเล่นละสิ มีปุ่มหรือเปล่าจ๊ะ ดูซิ เราจะมาดูวัว เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะมาก ดูเจ้าตัวนี้ ดำ เอากับเขาด้วยละสิ เอา ตัวแม่ตัวนี้ที่ท้องแต่ ก็เป็นอยู่ แต่ก็ให้กินยาแล้ว เรา ใช้ รักษาเอาตาม วิธีชาวบ้านธรรมดา แต่ก็ยุบ จะปลูกหญ้าแถวนี้ทั้งหมดเลย ทางที่นาเราก็ปลูกไว้เหมือนกัน ผักสวนครัวฝั่งนู้นนิดนึง ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเฉะ มันไม่มีอาการก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราไปเนาะ ถ้ามีตัวใหญ่ตัวนั้นที่มันเป็นอยู่ กินยาแล้ว จะมาเล่นด้วย มันจะออกได้ไหมเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อยสตอรี่ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ